สวัสดีค่ะสำหรับคลิปนี้เดี๋ยวจะมาทำกับข้าวอีกเหมือนเดิมนะคะ ตอนนี้หิวหิวก็เลยไม่รู้จะทำอะไรกิน เดี๋ยววันนี้สาวดอยมีเมนูอะไร มาแปรรูปมาชมกันเลยค่ะ ตอนนี้ก็ตำนะคะ มีพริกแห้งตะไคร้กระเทียม ตอนนี้3อย่างตำไปก่อน ตำแหลกไปหน่อยหนึ่งละ แต่ว่าไม่ต้องเอาแหลกมากนะคะ เพราะว่า ชอบแบบนี้เนาะ แล้วก็มีหัวหอมซอยตำลงไป ตำพอหยาบๆนะคะสำหรับหัวหอม ไม่ได้ต้องการความละเอียดมาก ตำแค่คลุกคลุกคลุกเข้าให้มันเข้ากันเท่านั้นเอง โอเค ตอนนี้ก็ และนี่ก็คือแป้งสำเร็จแป้งทอดนะคะ ที่เราปรุงไว้แล้ว แล้วก็ใส่ปรุงด้วยรสดีแล้วก็ซอสหวานนะคะ ให้สีมันสวยๆนิดนึง แล้วก็ใบมะกรูดซอย แล้วทีนี้เราก็จะเอา เครื่องปรุงที่เราตำลงมาคลุกในแป้งนี่ซะเลย นี่ สูตรใครก็สูตรมัน สูตรของสาวดอยไม่มีจำกัดไม่มีตายตัวนะคะ อยากใส่อะไรก็ใส่ เอาที่ตัวเอง ชอบแบบไหนก็ทำไปเลยนะคะ โอเค ตอนนี้นะคะ พอเสร็จแล้วเราก็จะคลุกนะคะ เอาเครื่องปรุงเนี่ยมาคลุกคลุกคลุกกับแป้ง เกะกะ พอดีว่าห้องครัวมันไม่ใช่เป็นห้องครัวเหมือนคนอื่นเขา หน้าบ้านก็คือห้องครัว พอคลุกคลุกคลุก เสร็จเรียบร้อยนะคะ นี่ ดอกงิ้วคือเก่านะคะ จะเอามาทอดค่ะ มาทอด ดอกงิ้ว เอ๊ะ เดี๋ยว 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 อย่าเพิ่ง อย่าเพิ่ง ดูท่าแล้วก็มันจะเหนียวเกินไปไหมเนาะ เดี๋ยว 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 เดี๋ยวเราปรุงเพิ่มอีกสักหน่อยหนึ่งก่อนนะ ขอดอยว่านะ นี่แป้งมันเหลืออยู่ เดี๋ยวเติมน้ำแล้วก็เติมน้ำก็อ่ะแป้งนี้เหลือนิดเดียวเอาให้หมดเลย มาร่อนนะคะ ต้องมาร่อน ถ้าไม่ร่อนไม่ได้ เพราะว่าถ้าไม่ร่อนเนี่ยสามารถถึงจะแป้งถุงก็ช่าง มันจะมีเศษอะไรของมันก็ไม่รู้ นิดนึง นิดนึง ประมาณนั้นตลอด เนาะ ทีนี้เราก็ใส่น้ำต่อนะคะ ใส่น้ำต่ออีกนิดนึง นี่ปรุงเพิ่ม ส่วนรสชาติไม่ต้องห่วง มันจะเป็นไงก็ช่างหัวมัน <laughs> ปรุงไว้กะเอาไว้เรียบร้อยแล้วเด้อ นี่ตอนนี้ความข้นความเหนียวของแป้งโอเคนะคะ โอเคแล้วเนาะ มาทีนี้ก็เอาลง คลุกเลยค่ะคลุกโอ้ยไม่รู้จะหมดหรือเปล่าเนาะทีนี้นะ สงสัยจะใช้ไอ้นี่ไม่ไหว เพราะว่ามันต้องคลุกหมดพอดีกะละมังเล็กไปหน่อยหนึ่ง โอเคเดี๋ยวเราใช้ถุงพลาสติกก็แล้วกันเนาะ ตอนนี้ก็ได้แล้วนะคะมาถุงเอาถุงหิ้วนี่แหละ สวม นี่คลุกประมาณนี้นะคะ ไม่ค่อยเน้นแป้งเพราะว่า ก็แล้วแต่ความชอบนะบางคนอาจจะชอบแป้งเยอะแต่สาวน้อยไม่ชอบแป้งเยอะ ชอบแป้งน้อยๆเน้นมาที่ วัตถุดิบหลัก โอเคคลุกแค่นี้ก็พอ เนาะเห็นไหมคะเน้นที่วัตถุดิบหลักเวลาทอดก็จะโอเคมากเลย มาจ้ามาจ้าตอนนี้กำลังทอดแล้วนะคะทอด ใช้ไฟกลางๆอ่อนๆ เพราะว่า น้ำมัน ตรงเวลาทอดครั้งแรก น้ำมันมันจะร้อนจัด พอตั้งน้ำมันให้ร้อนจัดเสร็จแล้วเราก็ต้องผ่อน แล้วค่อยเอาลงทอดนะคะก็จะประมาณนี้ ตอนนี้ก็เริ่มเข้าที่เข้าทาง เดี๋ยวจะทอดเก็บไว้กินหลายๆวันหน่อยขี้เกียจทำกับข้าว เนี่ยมาปั้นกินกับข้าวเหนียวหรือข้าวเจ้าก็อร่อย สูตรนี้นะคะแปรรูป พืชผัก ให้เป็นเหมือนเนื้อ <laughs> ผักทอดแต่ก็เป็นเหมือนเนื้อทอด แต่อร่อยนะอร่อยเหมือนกัน ถ้าช่วงนี้รู้สึกเบื่อ เบื่อหมูเบื่อเนื้อเบื่อไก่นะไม่อยากกินนะโดยเฉพาะเนื้อนี่ไม่ได้แตะ กินแต่หมูไก่เบื่อ และแล้วดอกงิ้วทอดของเราก็เสร็จสักทีนะคะอ้าว นี่เพิ่มมาใส่เพิ่มเข้ามาวันนี้ได้เยอะเลย เดี๋ยวจะเอาใส่กล่องหรือใส่ถุง เก็บไว้กินแล้วก็จะแบ่งไปให้ลูกพี่กินด้วยเนาะเอาไปแจกเอาไปแบ่งกันกินหน่อย นี่นะคะหน้าตาก็จะประมาณนี้อาจจะมีดำๆไอ้ที่ดำๆมันไม่ได้ไหม้นะคะดอกงิ้วมันดำเอง <laughs> เอ้ยน่ากินเนาะ โอเคนะคะสำหรับคลิปนี้ก็ตอนนี้เราก็ได้เมนูที่แสนอร่อยนานๆจะมีโอกาสได้กินทีเพราะอะไรเอาชนะความขี้เกียจไม่ได้เพราะว่าขั้นตอนการทำมันก็ช้าอยู่นะคะอาจจะไม่ได้ยุ่งยากไม่ได้ยากอะไรแต่มันก็ยุ่งพอควรอยู่ ตอนนี้เดี๋ยวลองมาชิมกันสิคะ เนี่ย กดไลค์ ทำเองชมตัวเอง แต่อร่อยจริงๆ ถ้าใครมีดอกงิ้วลองเอาไปทำกินดูนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณมากๆค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งกิ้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 งเพื่อเป็นกำลังใจให้สาวดอยสตอรี่ได้นำเสนอวิถีบ้านๆ แล้วก็นำเสนอสิ่งที่สาวดอยชอบออกสู่สาธารณะต่อไปนะคะ ขอบคุณค่ะ อยู่ดีมีสุขทุกท่านทุกคนนะคะ บ๊ายบาย สินเสมอแล้วเจอกันใหม่